วัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ Mitsubishi Pajero Sport อาการน้ำดันความร้อนขึ้นตามมาเลยครับผม ครับรถ Pajero Sport คันนี้นะครับ รหัสเครื่อง CD56 นะครับ ก็ ทำการรื้อเครื่องแล้วก็ยกเครื่องออกมานะครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel drive เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่ง ในการถอดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึง ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะในการถอดน็อต torque converter นะครับ ซึ่งน็อต torque ยึด torque converter เนี่ย จะเป็นเบอร์ เหลี่ยมหัวมันเบอร์ 17 นะครับ เป็นหัวบางๆนะ แล้วก็เป็นหัวผ่าด้วยนะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ ในการยกเครื่องออกก็เหมือนกับรถทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนในการถอดน็อต torque converter เนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการรื้อเครื่องออกมานะครับ เพื่อจะทำการเจียในฝาสูบนะครับ แล้วก็ทำการ ทำให้ รถเนี่ยมันไม่เกิดอาการ น้ำดันนะครับ รถคันนี้ฝามันโก่งนะครับ ซึ่งเราจะต้องรื้อออกมาแล้วก็มาเช็คในส่วนต่างๆนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้มัน มี ประวัตินิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถเขาเล่าให้ฟังว่ามีการไปทำหัวฉีดมาก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ มี น็อตร่วงลงไปที่กระบอกลูกสูบนะครับ ผมก็เลยต้องจัดการรื้อออกเครื่องออกมา เพื่อจะตรวจเช็คทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งร่องรอย ในการรื้อเนี่ย ปรากฏว่าตัวของวาล์วเนี่ย ตัวของเสื้อสูบเนี่ยมีการเปลี่ยนลูกสูบมานะฮะแล้วก็ตัวของฝาสูบเนี่ยมีการ ทำบางอย่างมา เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าน้ำดันเนี่ย เราต้องเช็คตัวฝาสูบแล้วก็เช็คตัวของ แหวนลูกสูบด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น สิ่งที่ต้อง ระมัดระวังนะครับเวลาประกอบกลับคืนไปเนี่ย เพราะว่ารถดีเซลมันไม่เหมือนเบนซินนะฮะรถเบนซินเนี่ย มันยังลงไม่ถึงลูกสูบมากกว่าเครื่องดีเซล ความหมายก็คือเวลาเครื่องมันเกิด overheat หรือเกิดน้ำดันเนี่ย เครื่องดีเซลเนี่ยจะได้รับความเสียหายมากกว่านะครับ เป็นวงกว้างกว่านะครับ ในส่วนของเครื่องเบนซินเนี่ย ความรับ การเสียหายเนี่ย มันจะไม่ลามมากไปนะคือทั้งสองอย่างนะทั้งเครื่องเบนซินดีเซลเนี่ย มันก็เสียหายเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันจะไปลงที่ลูกสูบหรือว่าจะลงที่ฝาสูบนะแล้วแต่นะครับ ซึ่งเราก็จะ ต้องการ เช็คให้ละเอียดเลยนะครับโดยการรื้อเครื่องออกมานะครับตัวเครื่องรหัส CD56 ผมเคยรีวิวในการทำอยู่แล้วนะครับ คันนี้เดี๋ยวก็มาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในการรื้อเนี่ยก็เหมือนทั่วไปนะฮะก็รื้อ ฝาสูบแล้วก็รื้อแข้งเพื่อจะไปดู พวกแหวนด้วยนะครับเพราะว่าผม เกริ่นนำไว้อยู่แล้วนะครับว่า เครื่องดีเซลเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับพวกแหวนพวกลูกสูบนะครับถ้าเกิดเครื่องเกิด overheat เนี่ยถ้าเราจัดการมันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่จบง่ายๆนะครับผม ในการรื้อของ 4D56 ก็เหมือนเครื่องทั่วๆไปนะครับ ข้อควรระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวของ สายพานเราลิ้นนะเพราะรถรุ่นนี้ใช้สายพาน เราลิ้นนะครับ มันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับมันจะมีตัว balance แล้วก็ตัวของ สายพานที่ใช้ขับกับเพลาเราลิ้นนะครับ ตัวเพลา balance เนี่ย ของ 4D56 เนี่ย มันถ้าเราใส่ผิดเนี่ยเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ คือเพลา balance เนี่ย ถ้าเราใส่ mark มันผิดเนี่ยยังไงก็สตาร์ทติดนะครับแต่ว่าเวลาเรา เร่งอยู่กับที่เนี่ยมันจะได้รับ ความรู้สึกที่ไม่พริ้วนะครับไม่พริ้วถ้าเวลาเราขับเนี่ย ประมาณอารมณ์ประมาณว่า ยางล้อหรือว่าเพลา ของเราเนี่ยเพลาขับเนี่ย มันเกิดปัญหาเหมือนกับยางไม่ได้ถ่วงหรือว่าเพลามันเหมือนกับลูกปืนมันแตกนะมันจะมีการ สั่นนะสั่นในรอบประมาณ รอบกลางๆนะฮะจาก 2,300 รอบถึง 2,800 รอบนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มันสั่นนะครับแต่พอมันเลย 2,800 รอบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่สั่นแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการเหวี่ยงของตัว balance shaft นะครับ ซึ่ง ในการรื้อของฝาสูบเห็นไหมฮะร่องรอยยัง มีอยู่เลยนะนั่นก็คือ มีโลหะ บางชนิดนะฮะหล่นลงไปและทำให้มีการกระแทกระหว่างลูกสูบและก็ระหว่างฝาสูบนะครับอันนี้คือ ในจุดที่เราจะต้องดูมันนะครับรถคันนี้ผมใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับเพราะว่า ผมพยายามหาเหตุผลว่าทำไม ชิ้นส่วนอะไรที่มันหล่นลงไปนะครับ ก็ ประมาณว่า ตอนที่ FC เนี่ยไปทำหัวฉีดเนี่ย ผมคาดเดาว่าน่าจะมีน็อตร่วงลงไปตอนถอดหัวฉีดนะครับเพราะว่ารถ Mitsubishi CD56 เนี่ยเวลาถอด ตัวของหัวฉีด เราต้องถอด ตัว ท่อร่วม ID นะครับซึ่งท่อร่วม ID ของเขาเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนของฝาสูบด้วยนะครับแล้วก็มันประกบบนประกบข้างนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับหลังจากนั้นผมก็จะรื้อเอา ลูกสูบออกเพื่อจะทำการเปลี่ยนแหวนลูกสูบนะครับเพราะว่าแหวนเนี่ยผมดูแล้วมัน ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยจะดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะจัดการทำสูตรของผมนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำดันนะครับตัว Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Titan นะฮะที่เป็นรหัสเครื่อง CD56 นะครับที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นแหวนลูกสูบนะครับแหวนลูกสูบเนี่ยจะเป็นชุดเป็นชุดเลยนะ ของ Mitsubishi นะฮะ CD56 นะครับก็เราก็ต้องจัดการ ใส่แหวนแท้เข้าไปนะครับ ในตัวของลูกสูบเนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัว ลูกสูบเนี่ยเปลี่ยนมาลูกเดียวนะลูกที่มันกระแทกกับ ตัวอุปกรณ์บางชนิดที่หล่นลงไปในห้องเผาไหม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นชาร์ปนะครับ เป็นชาร์ปก้านอันนี้ชาร์ปก้านเป็นรอยมากเลยนะอันนี้ผมก็ต้องจัดการ ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ขัด ตัวข้อเหวี่ยงให้ดีมากๆเลยนะในการใส่ชาร์ปก้านเข้าไปนะครับในส่วนนี้คือตัวของวาล์วผมทำการเปลี่ยนวาล์วในสูบที่4นะที่มีปัญหานะคือวาล์ว ID 2 ตัวแล้วก็ไอเสีย2ตัวนะครับเนื่องจากว่า มีการคดของวาล์วนะครับแล้วก็ หน้าวาล์วมันไม่เรียบเท่าไหร่ก็จัดการเจียบาเจียวาล์วทั้งหมดเลยนะครับเพื่อจะทำให้กำลังอัด มันคงที่และมันดีกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของฝาสูบก็มีการ เจียในฝาสูบนะครับเพราะว่าฝามันโก่งนะครับเนื่องจากว่าอากาศเขา น้ำมันดันนะความร้อนมันขึ้นนะครับเราก็จะต้องจัดการให้ฝามันเรียบนะครับ ถ้าฝามันไม่เรียบเนี่ยเราก็ จะจัดการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ยากลำบากมากนะครับในส่วนของเสื้อสูบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีการโก่งไม่มีการ แอ่นเป็นท้องช้างนะครับ ซึ่งถ้าฝาสูบ มันโกงอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถ เจียระไนฝาสูบได้นะแต่ถ้าเสื้อเนี่ย เราต้องเจียระไนเสื้อสูบแล้วก็เจียระไน ลูกสูบลงไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเจีย เสื้อสูบไปเนี่ยหัวของลูกสูบมันจะโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้ ค่อนข้างที่จะวิกฤตมากนะแต่ว่ารถคันนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเจีย เสื้อสูบนะครับในส่วนของตัว ฝาสูบนะครับก็จัดการประกอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ mark นะครับมันจะมี mark อยู่ข้างบนนะครับเพลาลิ้นฝั่ง ไอเสียกับฝั่งไอดีนะสังเกตได้ดีๆนะ ข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ตัวบาร์ของ หัวฉีดนะฮะบาร์ของหัวฉีดเนี่ยเราต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเข้าไปไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์เนี่ยรั่วได้นะเมื่อกำลังอัดของเครื่องยนต์รั่วเนี่ย มันส่งกับผลกระทบเป็นลูกโซ่ตามมานะครับมันก็จะทำให้ เขม่าที่ออกจากกำลังอัดเนี่ยเข้าไปสะสมในท่อร่วมไอดีนะครับทำให้เกิด เป็น เหมือนกับว่าเป็นผนังที่ เขม่าที่มันเกาะตามผนังของท่อร่วมไอดีเนี่ย มันจะเป็นคราบที่สกปรกมากนะครับ ส่วนในเรื่องของ mark เนี่ยก็ตำแหน่งของ mark นะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูตามผมนะฮะแล้วก็ใส่ mark ตามนี้ได้เลยครับรับรอง เครื่องสตาร์ทติดนะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ข้างนอกรถมันสามารถดูได้หมดเลยนะแต่ถ้าอยู่ในรถเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ mark จะมีทุกตำแหน่งนะ mark ของเพลาลิ้น mark ของตำแหน่งของ เพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ mark ของตัว balance นะครับ ซึ่งทุกอย่าง จะมี mark หมดแล้วรวมทั้ง ตัวไฮดรอลิกตั้งสายพานนะครับเราต้องกด ลงไปก่อนแล้วก็ใช้ เหล็กแหลมๆนะเสียบล็อกมันไว้ เมื่อจัดการใส่สายพานเรียบร้อยแล้วถึงจะถอดสลัก ของตัว ไฮดรอลิกดันลูกรอกสายพานนะครับตัวนี้มันจะ ดันความตึงของสายพานเราลิ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณเหมือนกับ ตัวของ วีโก้เหมือนกันนะฮะใช้ไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับในส่วนของ D-Max เนี่ยเขาจะใช้ตัวดัน โซ่พับขับเพลาเราลิ้นนะครับ ตัวของ ไททันที่เป็นดีเซลจะใช้ตัวไฮดรอลิกดัน ลูกรอกที่ ตั้ง สายพานเราลิ้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็จัดการตั้งวาล์วนะหลังจากที่ตั้งวาล์วเสร็จเนี่ยก็ จัดการ เกี่ยวกับ พวกบ่าวาล์วให้เรียบร้อยบ่าของหัวฉีดให้เรียบร้อยโทษทีนะ ในส่วนของแหวน รองหัวฉีดนะก็ ใช้แหวนแท้นะเท่านั้นนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม เมื่อเราใส่แหวนรอง หัวฉีดเข้าไปนะฮะเราก็ต้องตรวจเช็คความเรียบร้อย ของตัวแหวนให้ดีนะครับ ตัวแหวนรองหัวฉีดจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็ในการใส่เนี่ยต้องตรวจเช็คอย่าให้มันเอียงข้างใดข้างหนึ่งครับเดี๋ยวพอเราใส่เข้าไปแหวนจะได้รับความเสียหายนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวของหัวฉีดเข้าไปใน ตัว ฝาสูบนะครับ ซึ่งในการใส่เนี่ยเราต้องค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ อย่าให้ปลายของหัวฉีดไปกระทบกับตัวของ แหวนรองหัวฉีดนะครับไม่เช่นนั้นแหวนรองหัวฉีดเนี่ยจะได้รับความเสียหายได้ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ไม่ยิ่งหย่อนกับ แหวนรองหัวฉีดนะครับก็คือ แหวนรองแป๊บน้ำมันไหลกลับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเกิดอาการ น้ำมันเชื้อเพลิงรั่วเข้าไปสู่ น้ำมันหล่อลื่นนะหรือว่าน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงรั่วเข้าไปเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าน้ำมัน เชื้อเพลิงรั่วเข้าไปนะครับ กว่าจะรู้อีกทีเนี่ยระดับของน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วควัน ท้ายรถเราเนี่ยจะเริ่มเป็นควันขาวๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะกว่าจะรู้เนี่ยนานเหมือนกันนะครับ ก็มี โดยธรรมชาตินะน้ำมันหล่อลื่นเราใส่อยู่ประมาณ7ลิตร 7-8 ลิตรนะถ้าทำเครื่องใหม่ๆเนี่ยอาจจะถึง9ลิตรด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำนะวาล์วน้ำก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะเพราะว่ารถที่มีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ย ตัววาล์วน้ำจะได้รับความเสียหายมากที่สุดนะครับเราก็จะต้องจัดการเปลี่ยนออกไปนะครับเรามาพูดถึงเรื่องน้ำมัน เชื้อเพลิงรั่วเข้าไปที่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ โดยธรรมชาติสมมุติถ้าเราถ่ายน้ำมัน เครื่องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 7-8 ลิตรในการเปลี่ยนไส้กรองด้วยนะครับ แต่ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วเข้าไปเนี่ย ถ้าถ่ายออกมาผมเคยถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ย มีประมาณ15 ลิตรนะฮะ15 ลิตรเนี่ยคือเยอะมากเลยนะครับ ก็คือน้ำมัน ดีเซลนะฮะคือน้ำมัน เชื้อเพลิงเนี่ยมันรั่วเพราะว่าแหวน ไอ แหวนของแป๊บไหลกลับเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับมันทำให้น้ำมัน ดีเซลหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยรั่วเข้าไปที่ น้ำมันเครื่องนะก็อยู่ข้างในเครื่องยนต์เนี่ยครับ ซึ่งการรั่วเนี่ยกว่าจะรู้ตัวอีกทีนี่ก็คือ ลูกค้าเข้ามาแล้วก็บอกว่ามันได้กลิ่นของ น้ำมันดีเซลนะครับแต่ก็ เราก็แก้ไขได้นะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะจัดการยกเครื่องลงไปนะซึ่งในการยกเครื่องลงไปผมบอกอยู่แล้วนะครับว่า ไอตัว 4d56 ที่อยู่ใน Pajero Sport เนี่ย ข้อควรระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะอันนี้เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ คือน็อตของ Torque Converter เนี่ยมันมีขนาดที่ ตื้นนะฮะก็คือเหลี่ยมของน็อตนี่มันตื้นนะเหลี่ยมของน็อตมันใช้ขนาด 17 มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งมันตื้นมากนะลูกบล็อกเนี่ยต้องเป็นลูกบล็อกที่คมนะลูกบล็อกที่คมนี่คือ ไม่ใช่ว่าคมเหมือนมีดตัด มีดเฉือนเนื้ออะไรไม่ใช่นะครับคมในที่นี้คือเหลี่ยมมันต้องแบบดีๆเลยนะฮะ คือประมาณว่า ถ้าทำเกี่ยวกับน็อต torque converter เนี่ยควรจะ เอา ลูกบล็อกเนี่ยแยกออกต่างหากจาก ลูกบล็อกที่ใช้ ประจำนะฮะคือ อย่างเช่น ของผมเนี่ยคือผมจะใช้หลักก็คือถ้าใช้ประจำเนี่ยผมจะใช้หกเหลี่ยม ลูกบล็อกที่เป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมครับ พอใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็จะใช้ ลูกบล็อกตัวนี้พวกแบบนี้เนี่ยเป็นลูกบล็อก สำรองนะไอ้ลูกบล็อกใหม่ๆที่เอามาใหม่เหลี่ยมมันดีๆเนี่ยก็จะใช้กับพวกน็อต torque converter นะครับเพราะว่า เคยเจอปัญหาก็คือน็อต torque converter เนี่ยหัวมันรูดนะฮะโอ้โหนี่เอาออกยากมากเลยนะ แล้วก็ หัวมันตื้นแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามันอยู่ในรถเนี่ยสมมุติถ้าคายออกเนี่ย คายไม่ได้เนี่ยโอ้โหลำบากมากนะฮะแต่ถ้าขันเข้าเนี่ยไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าขันออกเนี่ยโอ้โหยากมากฉะนั้นบล็อกควรจะ แยกออกจากกันเลยนะผมลงทุน ใช้บล็อกต่างหากเลยนะฮะ ก็คือบล็อก หกเหลี่ยม ตัวคมๆเนี่ยเอา ไว้สำหรับขัน torque converter โดยตรงเลยนะคือไม่ขันอะไรทั้งสิ้นเลยนะแล้วก็ถ้าเป็นน็อต torque converter ของ Honda เนี่ยจะเป็น 12 เหลี่ยมนะเบอร์17 มิลลิเมตรเหมือนกันนะแต่เป็น 12 เหลี่ยมนะครับซึ่งบล็อกตัวนี้ก็สำคัญมากเลยนะฮะก็คือจะต้องแยกออกไปต่างหากเลยครับคือจะไม่ใช้ปนกับ น็อตรอบหัวหมูที่ใช้เบอร์ 17 โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับพวกนี้ เราสามารถ ใช้ ลูกบล็อก ที่ อีกเกรดหนึ่งได้นะฮะแต่ว่าลูกบล็อกที่ใช้สำหรับตัว torque converter เนี่ยต้องใช้เกรดแบบดีเลยนะฮะส่วนลูกบล็อกที่ ขัน น็อตฝาสูบเนี่ยก็ จะเปลี่ยนนะจะเปลี่ยน ทุกๆปีเลยนะฮะเพราะว่า เหลี่ยมของมันเนี่ยมีความสำคัญมากผมเคยเจอนะฮะ ลูกบล็อกที่ใช้ ขันน็อตฝาสูบของ Camry ACV 30 ACV 40 ACV 45 เนี่ย ผมเนื่องจากผมทำเยอะมากเลยฮะ ผมต้องซื้อแบบ สำรองไว้เลยนะฮะแล้วก็พอครบปีเนี่ยลูกบล็อกตัวนั้นผมก็จะไปทำอย่างอื่นเลยนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ใช้เข้าไปนะเพราะว่าเคยเจอฤทธิ์เดชก็คือ พอถอดน็อต ฝาสูบแล้วมันรูดนะฮะโอ้โห เสียเวลามากเลยนะฮะคือ หนทางที่จะเอา น็อตฝาสูบที่มันฝังอยู่ในฝาสูบนี่ออกเนี่ย ยากมากเลยนะฮะยากยากจริงๆนะอันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งนะเผื่อจะได้เป็นไกด์ไลน์นะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับซึ่ง น็อตฝาสูบที่เป็นหัวจมลงไปเนี่ย ถ้ามันรูดเนี่ย นรกเกิดเลยนะครับผมบอกตามตรงเลยนะไม่ยิ่งหย่อนกับ ตัวของ torque converter ของตัว CD56 เนี่ยครับ คือพื้นที่เขาเนี่ยแคบมากนะไม่ได้กว้างใหญ่เหมือน พวก Toyota พวก Honda อะไรนะมิซูนี่คือแคบมากนะฮะอันนี้ คือบอกไว้ก่อนนะครับฉะนั้น ครั้งเดียวต้องลงให้ได้นะฮะถ้าลง ไม่ได้ครั้งเดียวเนี่ย คุณต้องยกออกเพเยอเครื่องออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วถึงจะเสียบตัวของเครื่องเข้าไปในตัวของเกียร์นะครับเนื่องจากเขาทำมาให้พอดีนะครับ ประเหมือนว่า ตัว torque converter เนี่ยเป็น น็อตเดือยนะซึ่ง ตัวนี้เป็น น็อตที่ฝังเข้าไปเนี่ย มันเป็นน็อตตัวผู้นะที่เราจะต้องเอาน็อตตัวผู้เข้าไปนะครับรถบางยี่ห้ออย่างเช่นนิสสันนะเขาจะ นิสสันหรือมาสด้าเนี่ยเขาจะเป็นน็อต torque converter ที่เป็นตัวผู้โผล่ออกมานะครับพวก Ford พวกเชฟก็เหมือนกันครับเป็นน็อตตัวผู้โผล่ออกมาแล้วก็น็อตใช้น็อตตัวเมียขัน flywheel ไปยึดกับตัวของ torque converter ไอ้นี่โอ้โหมหาหินเลยนะฮะไอ้นี่ต้องระวังนะฮะหลังจากประกอบเสร็จก็ ใส่น้ำยาหล่อเย็นใส่น้ำมันเครื่องเพื่อจะทำการสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเสร็จก็มีการไล่ลมของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันเกิด air block นะครับ ถ้าเกิด air block เนี่ยมันจะทำความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ได้นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็การรับชมนะครับ เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร คลิปนี้สวัสดีครับผม